<laughs> หลังจากที่ลุงบ๊วยเนี่ยไม่ได้เที่ยวมาหลายวันนะวันนี้ลุงบ๊วยมาแคมปิ้งนะก็รู้สึกว่า ช่างมีความสุขเหลือเกินอ่ะ <laughs> มีเพื่อนผู้ชายด้วยนะดูสิดูสินั่นไงนั่นไง <laughs> ขอเที่ยวอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันก่อนละกัน เฮ้ยไอ JEDETV เนี่ย มันงอนอะไรของมันวะเนี่ยฮะฉันแค่ด่านิดๆหน่อยๆนะมันก็ไม่ทำงานแล้วหรอวะฮะเฮ้ยบอกไว้เลยนะถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้น่ะมันไม่ทำงานแล้วก็ฉันจะโทรหาเพื่อนของฉันน่ะให้ปล่อยเสือสัก100ตัวให้แดกไอ้ JEDETV ซะ นี่ เฮ้ย เช้าแล้วล่ะเนี่ย เฮ้ยนี่ก็เป็นวันที่ผมไม่ได้ไปทำงานอีกแล้วนะสินะ หลังจากที่ผมได้ทะเลาะกับหัวหน้าผมน่ะก็เพราะว่าผมแค่แบบปลูกข้าวผิดอะมันก็ด่าผมอะนะ ได้ผมจะไม่ทำงานอีกต่อไปละผมจะทำฟาร์มของผมคือผมจะปลูกต้นกล้วยแล้วก็เลี้ยงลิงของผมนั่นเองอะนะเฮ้ยดูสิมันโดดอะไรของมันวะนะฮะ เฮ้ยโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าน่ะหรือไม่ก็อีกไม่กี่คลิปเนี่ยผมจะหาของมาแจกใน miniworld แล้วกันนะใครที่กดไลค์น่ะ อันนี้ก็เป็นคอมที่ผมแบบว่าซื้อมาใหม่นะหลังจากที่ผมแบบได้ใช้คอมเก่าคือแบบ เบื่อแล้วอะครับ <laughs> คือรวยเกินนะครับน้องๆก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ มีกางเกงในด้วยนะไม่ต้องไปดูหรอกครับมันไม่ค่อยจะดีนะโอเคก็เป็นโทรทัศน์สายลุงอะนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำข้างนอกกันดีกว่านะครับทุกคนผมบอกเลยผมจะไม่ไปทำงานละผมเบื่อหัวหน้าโง่ๆของผมอะนะเอาละเดี๋ยวขอแดกเนื้อก่อนละกันนะวางไหนดีวะอันนี้เราก็จุดไปซะ
Okay.
เอาละไอ้พวกลิงโง่ นี่พวกนายเนี่ยมันจะปีนไปไหนวะน่ะโอ้โหปีนเก่งเหลือเกิน ขาอีกด้วยโอ้โหดูดิมันปีนไปทำอะไรนะขโมยกล้วยของกูหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ไปกล้วยให้แดกกล้วยหน่อยละกันนะครับทุกคนเฮ้ย
Okay.
ไอ้ลิงมึงลงมาสิมึงจะเอากล้วยไหมล่ะเฮ้ย มึงจะเอาไหมล่ะลงมาดูดิครับลิงผมชื่อVANGTV นะฮะมันแบบก็เชื่อฟังหน่อยเอาอันนี้ไป อะไรอ่ะ มึงไม่พออีกเหรอโอเคเรียบร้อยหลังจากที่ผมเนี่ยได้ให้อาหารลิงนะผมสามารถเก็บของในกระเป๋าลิงได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาขี้มาใส่ละกันนะ นี่ เอาขี้มันเยอะเกินไปว่ะเอาสักประมาณครึ่งหนึ่งละกันนะให้มันแดกขี้เผื่อมันหิวเวลาผมไม่อยู่บ้าน
Okay.
โอเคตอนนี้คือผมจะปลูกข้าวนั่นเองนะเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยคือผมจะปลูกต้นกล้วยให้แบบต้นกล้วยน่ะมันใหญ่อีกสักประมาณ1ต้นละกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือผมใช้ปุ๋ยประมาณเกือบ60อันเลยเนี่ยนะมันยังไม่โตอีกเหรอวะกูขอคืนละกันนะไอ้ลิงจัง
Okay.
ขอคืนเอาอันนี้ไป เฮ้ยผมบอกเลยนะลิงของผมเนี่ย มันสามารถขโมยของได้ด้วยนะมึงหิวอีกแล้วเหรอโอ้โหยังไม่ถึง ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณนะอันนี้ก็เป็นกล้วยที่ผมแบบว่าสามารถแลกอาวุธเวลามันขโมยเอาของผมอะไรประมาณนี้อะนะ เดี๋ยวนะเนื้อของผมเนี่ยเสร็จหรือยังวะเนี่ย โคตรหิวอะไรอ่ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยลุงบ้วยผมหายไปไหนวะเนี่ย ช่างมันเถอะครับ เราไปหาอะไรซื้อดีกว่านั่นไงหัวหน้าของผมน่ะไปลองทักทายก่อนหน่อยสิ หัวหน้า เอ๊ะใครวะหัวหน้าครับกูไม่อยากมองหน้ามึงอ่ะถ้ามึงไม่คิดจะทำงานแล้วก็มึงก็ไปไกลๆเลยนะไม่ต้องมาสนใจฉันน่ะเข้าใจไหม ได้อยู่แล้วก็ดีเหมือนกันนะกับหัวหน้าอย่างนี้โอ้โห เฮ้ย ผมไม่อยากทำงานละช่างมันละกันเฮ้ย สวัสดีครับปู่จารย์สวัสดี วันนี้ฉันมีอาวุธที่จะ มาแนะนำมันนะโอ้โหไก่ของผมดูสิขนาดนั้นมันเป็นไก่สัตว์เลี้ยงที่ผมแบบได้เลี้ยงไว้แบบในคลิปที่แล้วอะนะโอเคละอันนี้คืออาวุธอะไรเนี่ยฉันบอกเลยนะถ้าสมมติว่าแกเจอสัตว์แล้วก็แกสามารถเอาปืนไรเฟิลเนี่ยไปยิงหัวกระบาลสัตว์นั้นได้เลยนะ ถ้าผมยิงหัวหน้าผมได้ไหมเนี่ยจะดีเหรอวะเดี๋ยวก็ติดคุกหรอกเฮ้ย โอเคงั้น ว่าแต่ขอยืมก่อนสักแป๊บได้ไหมครับลุง เฮ้ยยืมอีกแล้วเหรอวะเนี่ยฮะเฮ้ยปู่จานเนี่ยขายอะไรไม่เคยได้ตังค์เลยว่ะมีแต่คนยืมและยืมมันก็ไม่ให้คืนด้วยนะ เฮ้ยค่อยๆค่อยๆมาซื้อก็ได้นะ
Okay.
เฮ้ย แล้วก็ได้ครับ เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยสงสัยไอ้JEDETVมันอยากจะตายสินะเฮ้ยเดี๋ยวฉันโทรหาเพื่อนหน่อยละกันฮัลโหลไอ้เจ๊ก นี่นายทำอะไรอยู่เนี่ยว่าไงฉันว่างพอดีเลยมีอะไรให้ฉันทำหรือเปล่าเนี่ยฮะเอ้ยฉัน มีงานให้ทำน่ะคือฉันอยากจะให้นายน่ะหาเสือสักประมาณ 1,000 ตัวนะและนายก็เอาเสือ 1,000 ตัวเนี่ยไปปล่อยหน้าไอ้ลูกน้องฉันนะที่ชื่อ JEDETV น่ะไปปล่อยหน้าบ้านมันให้มัน แดกไอ้ JEDETV ซะเฮ้ยไม่มีปัญหาอะไรได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจัดการให้นะว่าแต่ทำไมมึงไม่คุยกับกูตรงๆว่ามึงก็อยู่ใกล้กูนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย JEDETV
เฮ้ยอะไรเฮ้ยไอ้วังทีวีมึงเข้าบ้านกูได้ไงเนี่ย
ตัวอะไรอยู่ด้านนอกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่นะไอ้วังทีวี
คือตัวอะไรอ่ะ
ใครมาปล่อยเสือไว้
เสือป่าเหรอเสือดาว
นั่นนะสิใครมาปล่อยไว้เนี่ยฮะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวลิงของผมที่ผมเลี้ยงไว้ผมไม่อยากให้มันตายอีกรอบนะเดี๋ยวนะเราต้องหาอาวุธต้องไปฆ่าเสือแน่ๆว่าแต่ใครมาปล่อยเสือไว้เยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย
ไหนอ่ะ โดนกินแล้วเหรอมั้ง
หรือว่า หัวหน้าผมหรือเปล่าวะก็เอาเสือ 1,000 ตัวเนี่ยไปปล่อยหน้าไอ้ลูกน้องฉันนะที่ชื่อ JEDETV น่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมทะเลาะกับเขาน่ะเขาน่าจะปล่อยเสือให้เรา
อ้าว
เฮ้ยมัน
แล้วทำยังไงวะเนี่ย
ว่าแต่ ทำไงล่ะเราก็ต้องหาอาวุธไปฆ่าเสือแต่ละตัวให้มันตายซะนะ
อาวุธอยู่ไหนนี่เหรอ
ไม่งั้นแล้วก็มันจะกินเราแน่
กล่องนี่เหรอ
อาวุธไม่มีอ่ะเฮ้ยมีแต่ไก่ขอไก่ละกันนะแบ่งไก่กับเบอร์เกอร์ละกันนะเอาละเราต้องไปหาอาวุธที่บ้านของปู่จานนี่ไงปู่จานเขาขายอาวุธอยู่นะ
เอ้า วิ่งใช่ไหม
เดี๋ยวนะมีเดี๋ยวนะไก่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
ไปเลย
เคลื่อนไหวเร็วเฮ้ยเสือมันไล่วังทีวีแล้วน่ะ เฮ้ย ไปแล้วจ้าเอ้ยเสือโคตรเยอะเฮ้ยมันวิ่งเร็วด้วยอ่ะเอ้ยเราต้องเข้าบ้าน
มันไล่ผมมันไล่ผม ปิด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 
อย่าเพิ่งปิดดิกูยังไม่ได้เข้าทางนี้เลยละกัน
มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย
โอเค เฮ้ยโอเคไอ้ปู่จาน นี่พวกนายหนีมาทำไมนะฮะผม ขอยืมปืนหน่อยละกันเอ้ยเสือดาวทำไมมันเยอะจังโอ้โหเฮ้ย ใครมาปล่อยวะเนี่ย
โอ้ยทำไมมันโอ้ยผมจะตาย
ค่ายJEDETVซะไอเสือดาวลูกรัก นี่นายเองเหรอเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
เบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบา
ผมติดสตัน วังทีวีฆ่ามันหน่อยสิ
เบาได้เบาเสือป่า ทำไมมันเยอะจังวะ
วังทีวีเอาธนูฆ่ามันหน่อยสิ เฮ้ยมันเยอะจังวะเนี่ยชิบหายแล้วทุกคน นี่นะเฮ้ย
ตายไปหนึ่ง
กูแหลกนี่แตกหนึ่งแตกหรือเปล่าวะ
ตายไปสอง
เฮ้ย
มาดิหมา
เราต้องยิงกระบาลมันโอ้โหทำไมเสือมันโหดร้ายจังวะเนี่ยทุกคน
มาดิ
โอ้โหแต่ว่าปืนเนี่ยมันยิงเม็ดเดียวนี่ตายเลยนะ
เอาดิโอ้ยกระสุนไม่มีแล้ววะ เฮ้ย
วันทีวีรอดไหมเนี่ย รอดไหม
โอ้ยสบาย
ไอ้วันทีวีมึงเอาปืนมาจากไหนวะ นะ นี่นะเดี๋ยวยิงให้จะกินวังทีวีเหรอนี่นะ ให้1เม็ดพอครับ1เม็ดพอครับทุกคนใครมาปล่อยเสือดาวเดี๋ยวผมจะฆ่ามันด้วยนะนี่นะเฮ้ยทำไมมีเยอะจังเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะวังทีวีมานี่หน่อยสิเราต้องไปดูว่าฟาร์มที่ผมเลี้ยงลิงไว้มันจะ
หนีหนีหนีก่อนจะตายได้เหลือ10 ฮะ หนึ่ง ตายเลย
เอาวังทีวีมันตายได้ไงวันเนี้ย
ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตาย
ทุกคนไอ้วังทีวีโคตรกากนี่ผมไม่ต้องเล็งละผมยิงอย่างนี้แล้วละกันเฮ้ย จักจักจักช่วยฉันด้วยนะเสือกำลังจะกินฉันนะลิงพูดได้ว่ะเฮ้ยนี่นะ
อุ้ย ยิงผมทำไม
เอ้ยแต่ละคนตามมันพูดได้ด้วยเหรอวะ โอ้โหของแตกเขาเยอะนี่นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะวังทีวีเอาละมึงจะกินลิงของกูงั้นเหรอไอเสือดาวดีน่าตายซะทำไมไอเสือดาวมันกากจังวะ แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยขอบใจมากนะท่านหัวหน้าว่าแต่ฉันหิวกล้วยนะโอ้ยทำไมเสียงลิงเป็นอย่างนั้นวะ โอ้นี่ไป ให้ ขอบใจมากนะ ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นวะเฮ้ยสงสัยมันต้องมีอีกดีวะโถ่เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยว่าแต่วังทีวี
มีอีกไหม
เราต้องฆ่าหัวหน้าไอคนที่ปล่อยเสือเว้ย
ฮะโอ้ย
ไอวังทีวีมาอยู่ไหนวะเนี่ย
เออมันไล่มันไล่ผมมันไล่ผม
วังทีวีโอ้โหจะไปกลัวเลยนะนี่น่ะ
โอ้ย
โอ้โหจะมาบังกระสุนอีกนี่นะไอ้ตายไปซะ
ยิงผมทำไม
เฮ้ย ทีวีตายกันแล้วเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นลุงบ๊วยมันหายไปไหนเนี่ย
บวยโดนกินปะวะ
นั่นน่ะสิ ไม่นะ
ตายไปเถอะก็ดีได้ขโมยของ
โอ้โห
ขอแล้วกันนะ
ลุงบ๊วยผมหายไปไหนวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเอาละเราต้องไปฆ่าหัวหน้าที่มันปล่อยเสือที่เราต้องลำบากอย่างนี้นะ
เอาวะ เอา
วันทีวี
โอ้โหมีเสืออีกสองตัว
ยังมีอีกเหรอวะเดี๋ยวฆ่าให้นี่นะ เสือตีหน้าแตกหนึ่งวังทีวีเหลืออีกตัวหนึ่งฆ่ามันสิฆ่ามันฆ่ามันสวยเอาละ
เออ ฮะ
อย่าเพิ่งฆ่า เดี๋ยวนะ
ไอตัวนี้หรือเปล่า
นี่พวกแกมาทำอะไรน่ะ แหมมันถามไอ้ฉันไม่ได้ปล่อยเสือนะฉันก็หนีเหมือนแกน่ะนะวันทีวีฆ่ามันซะไอ้ยานะเอ้ย
เอ้า
แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่
เฮ้ย เอาทุบได้เหรอทำไมอ่ะเอา
เอ้ย เอาละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หัวหน้าต้องตายแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเป็นหัวหน้าแกนะแกจะฆ่าฉันไม่ได้นะฉันไม่ได้ปล่อยเสือฉันไม่ได้ฆ่าแกสักหน่อยนะตีแน่
สั่งทำไมฮะ เฮ้ย เอา
เฮ้ยจบสักที เดี๋ยวนะ ว่าแต่ลุงบ๊วยกูหายไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยโดนกินไปแล้ว
หรือว่าลุงบ๊วยผมโดนเสือกินวะเนี่ยอะไอ้วันทีวี เห็นอะไรไกลๆหรือเปล่าวะ
อ๋อ เฮ้ย
ดูนั่นสิ เฮ้ยฉันสนุกมากเลยนะฉันแคมปิ้งที่นี่นะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องไปลำบากอยู่บ้านเนี่ยลำบากจริงๆเลยแฮะขออยู่ที่นี่สัก1 ปีละกัน
ไปตรงนั้นกันเออ
โอ้โธ่ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เอา
Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นเสือ 1,000 ตัวมาถล่มบ้านผมนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นคลิปที่แบบว่า
มันไม่ถึง 1,000 หรอก
โคตรกระจอกงอกง่อยเลยทีเดียวนั่นเองนะเอาไว้เจอคลิปหน้านะผมขอเวลาคิดคอนเทนต์ก่อนนะ ช่วงนี้คือแบบว่าคิดปั๊บทำปุ๊บไม่ได้คิดอะไรนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
ปั๊บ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 
ฝากติดตาม คลิปด้วยนะครับแล้วเจอกัน let's go.